สวัสดีครับ รายการคนขี้เล่า อี พี หนึ่งนะครับ พอดแคสต์ ที่พยายามจะให้มีความรู้จากคนที่ก็ไม่ได้มีความรู้เท่าไหร่นะครับ ครับ คือคลิปนี้จะเป็นควันหลงจากทริปที่ไปอุดรนะครับ คือว่าพอดีกำลังตัดตอนภูพระบาทอยู่ครับ ที่เราไปเดินกันที่มีหอนางอุสาครับแม่
โอ้โหสวยมากเลยนะ
ใช่ อันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องความสวยไม่สวยแหละแต่คือแม่สังเกตไหมว่าที่นั่นอ่ะ
อืม
เขาจะมีชื่อแบบ อ่า หอนางอุสา กู่นางอุสา
เออ
หีบศพท้าวบารส อะไรมีวัดลูกเขย
มี
มีวัดพ่อตา
พ่อตา
อ่าอะไรประมาณนี้คือเขาคือใคร
เออเขาคือใคร
นั่นแหละก็คือจะเป็นประเด็นที่จะมาพูดถึงกันในวันนี้
นั่นดิ
ก็คือจริงๆตัวด้วยตัวสถานที่เนี่ยกับตำนานนางอุสาน่ะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลย เพราะว่าตามสถานที่มันเห็นได้ชัดว่าว่ามันเป็นเหมือนศาสนสถาน
อืม
เป็นเอาง่ายๆคิดสภาพเหมือนเป็นวัดอ่ะ
อ่า
เพราะว่าเขาก็จะมีเป็นแบบอย่างอย่างตรงที่เขาเรียกว่าอะไรนะโบสถ์วัดพ่อตาที่มีพระอยู่
ใช่ ใช่
อย่างเงี้ย แล้วก็อีกหลายๆที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเหมือนกับว่าเป็นที่สำหรับนั่งวิปัสสนา อาจจะสร้างเป็นเพิงหินขึ้นมาเพื่อ
อืม
นั่งอาจจะหลบแดดหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบนนั้นก็แดดก็คงแรงอยู่แหละ ทุกวันนี้แรงสมัยนั้นจะเป็นยังไงอันนี้ไม่แน่ใจ
สมัยนั้นนะ เออมันอาจจะล่มก็ได้
เออ ก็เราก็ไม่รู้ ทีนี้แล้วก็ด้วยความที่มีใบเสมาอยู่เนี่ย
อ่ะจริงใบเสมาเยอะมาก
อ่ามันเป็นสัญลักษณ์ของเขตพุทธ พุทธฐาน เขตศักดิ์สิทธิ์
อืม
ตั้งแต่แบบวัฒนธรรมผี วัฒนธรรมหินตั้งอะไรมาเงี้ย เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตำนานนางอุสาเลย
อืม อ้าว
แต่ตำนานนางอุสาเนี่ยคือเขาเป็นเหมือนแบบเรื่องเล่าพื้นบ้านในแถบภาคอีสานอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วคนก็เลยเหมือนเอามาผูก
เอาเคมดิ
อ่า จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะ ก็จริงๆก็รู้สึกว่าคนไทยก็ชอบที่จะเอาตำนานหรือเอาอะไรมา มาผูกกับสถานที่จริง
อืม
บางทีก็มั่วบ้าง ไม่ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลยบ้าง แต่ว่า
อ้าวแต่แม่ว่ามันดีนะ
มันก็ มันก็ทำให้
มันแบบเฮ้ยพอเราไปเนี่ยอ่ะสมมติเนี่ยแม่ถามหนูนี่คืออะไรเอาหอนางอุสาเอ้ยมีมีเรื่องเล่าอ่ะมีเรื่องเล่าให้ให้ลูกให้หลานฟัง
ใช่ใช่ มันคือมีเรื่องเล่ามีตำนาน
ไม่ใช่ไปแม่นี่อะไรอ้าวหินไง
ใช่เพราะว่าสมมติถ้าเกิดเขาไปตั้งชื่อตัวหอนางอุสาว่าแบบหินใหญ่อย่างเงี้ย
อ่ะ
เราก็อาจจะไม่ได้อยากไปดูสักเท่าไหร่
คือ
ใช่ไหม ดู ดูจากชื่อจากอะไร
จริงจริง
อ่ะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่อง อ่า ตำนานนางอุสา เอาแบบคร่าวๆเลยนะ เพราะว่า
โอเค
มันก็มีหลายตำนานที่อาจจะใช้ชื่อ หรือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่เหมือนกันซะทีเดียว
อืม
เอาเป็นว่าสรุปมาให้หนึ่งเวอร์ชันละกัน
โอเค
ก็คือ ตัวละครเด่นๆเนี่ยจะมีอยู่สามตัว ก็จะมีนางอุสาเป็นนางเอก ท้าวบารสเป็นพระเอก แล้วก็มีพญาพานเป็น
ไม่เกี่ยวกับพญากงนะ
ไม่เกี่ยวคนละเรื่อง พญาพานเป็นเหมือนเหมือนเป็นตัวโกงของเรื่องนี้
อืมอืม
ละกัน แต่ก็พออ่านอ่านดูแล้วจะเรียกเขาว่าเป็นตัวโกงได้ไหม ก็ก็ไม่รู้ ลองฟังดูแล้วกัน คือเรื่องอ่ะมันเริ่มขึ้นที่ว่าพญาพานเนี่ยเป็นเจ้าเมืองพาน
อืม
พอพานสระอานอนหนูนะ
อืม
อ่ะแล้วก็เอ๊ะมันอาจจะอ้างอิงมาจากคือตรงนั้นอ่ะเขาเรียกว่าภูพานไง
อ๋อ
พญาพานเนี่ยเป็นเจ้าเมืองพานเป็นแบบเจ้าเมืองผู้ยิ่งใหญ่เลยอ่ะ
อืม
มาเจอกับฤาษีในป่า แล้วก็เจอว่าฤาษีอ่ะเลี้ยงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้ก็ถูกชะตาก็เลยขอรับไปเป็นลูกบุญธรรม
อืม
แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่านางอุสา
อืม
เอ๊ะต่อมาพอนางอุสาโตโตขึ้นเป็นสาวก็ส่งไปเรียนกับฤาษีในเรื่องก็ไม่ได้บอกว่าฤาษีคนเดียวกับ
อืม
ตอนแรกหรือเปล่าแต่มาบอกว่าฤาษีที่ส่งไปเรียนเนี่ยชื่อว่าฤาษีจันทา
อืม เรียนอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเรียนศิลปะวิทยาก็ไม่รู้อาจจะเรียนการเมืองการปกครองหรือ
<chuckles>
หรือเรียนเวทมนต์อันนี้ไม่รู้เลย
อ่ะอ่ะโอเคโอเค
แล้วก็ได้มีการสร้างหอนางอุสาเนี่ย
อ๋อ
ขึ้นมาเป็นหอสูงเพื่อให้เป็นที่พัก
หอพักว่างั้น
อ่าเหมือนเป็นหอพักเป็นหอนางอุสาทีนี้พอเหมือนกับว่าพอมาร่ำเรียนเนี่ยก็ก็ไม่รู้ว่าเรียนอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทีนี้อยู่มาวันหนึ่งนางอุสาก็เลยเหมือนกับคงจะเหงาอ่ะ
อืม อืม
ก็เลยไปเก็บดอกไม้ป่าแล้วก็เอามาร้อยเป็นเหมือนเป็นมาลัยแล้วก็ทำกระทงแล้วก็เขียนเป็นเหมือนจดหมายอ่ะใส่กระทงไปแล้วก็อธิษฐานประมาณแบบขอให้ได้ได้กระทงเนี้ยไปไปถึงคนที่จะเป็นเนื้อคู่ของตัวเอง
อืม อืม อืม
เหมือนเสี่ยงกระทงอย่างเงี้ย
ว่าไป
ทีนี้ไอ้กระทงอันเนี้ยก็ลอยไปไม่ลอยไปถึงเมืองที่ชื่อเมืองปะโคซึ่งเมืองปะโคเนี่ยมีเจ้าชายชื่อว่าท้าวบารส
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ครับ
บนนั้นมันเป็นภูเขามันมีแม่น้ำเนี่ยเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่ไม่คือที่เราที่เราเดินกันอยู่เนี่ย
อ่า
มันภูเขาสูงเลยนะ
ใช่อาจจะลงมาหรือเปล่ามันต้องมีคลองมีอะไรบ้างแหละ
โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าว
แต่นั้นมันคงต้องมีคลองมีมีหนองน้ำมีแม่น้ำอะไรสักอย่างเออเอาเป็นว่าไอ้กระทงอันเนี้ยมันก็ลอยไปถึงท้าวบารสท้าวบารสเก็บขึ้นมาไม่ได้เห็นรูปไม่ได้แบบปัด
อืมเราก็ขี้สงสัยซะด้วย อ่า อืม
Tinder อะไรกันแบบสมัยนี้ด้วยนะแค่อ่านน่ะก็แบบโห
โอ้โห
หลงรักเลย
ว่า
แต่ตัวเองอ่ะมีเมียอยู่สองคนแล้วนะ
ว้าว โอ้
ก็
อืม
ไปขอพ่อว่า พ่อเนี่ยอยากจะไปหาตัวนางอุสา
โอ้ สมัยนี้ไม่ได้นะ โลกใบที่สามเลยนะ
อ่า <laughs> เพราะสมัยนี้เป็นดราม่าแล้วนะ
เออ
ช่วงนี้ก็มีดราม่าอยู่
<chuckles>
เอาเอาเป็นว่าอย่าไปพูดอย่าไปอย่าไปพูดถึงเขา
คลิปต่อไปแล้วกันคลิปต่อไป <chuckles>
เอาพูดถึงท้าวบารสกันสมัยนั้นคงไม่เป็นไรก็เลยไปหานางอุสา
โอเคๆ
ก็ไปไปจนเจอเจอได้ยังไงก็ไม่รู้ขนาดเรามี จี พี เอส อะขับไปเรายังเกือบหลง
เออโอ้โฮ
ไอ้นี่แบบขี่ม้าไปอะโหสุดยอด
ไม่ แล้วไม่เห็นหน้าด้วยนะ
อ่ะไม่เห็นหน้าด้วยแต่แต่แต่เจอตัวแต่ถูกตัวด้วย
อา ว้าว
ก็ เลยขึ้นไป มีสัมพันธ์มีซัมติงกันอยู่บนหอนางอุสานั่นแหละ
ไม่เรียนแล้ว
นะเหมือนไม่รู้แบบอาจจะพักหรือปิดเทอมปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นประมาณนั้น
ปิดเทอมปิดเทอม <chuckles>
ทีนี้ เรื่องก็ไปถึงพญาพาน
อืม
พ่อก็โกรธไม่พอใจ เอ้ามันก็น่าโกรธนะคืออยู่ดีๆมึงมาทำ
อ้าวจริง เออ ส่งมาเรียน
เอ่อส่งมาเรียนมามามีผัวอีกคนนึงก็มึงมาแอบ ทำอะไรลูกสาวเขาเขาก็ต้องไม่พอใจฮะก็เลยมาเลยมามีปัญหากัน
อืม
แต่ก็ไม่อยากให้ถึงขั้นเกิดสงครามไงคือถ้าจะฆ่าท้าวบารสก็ฆ่าได้
อืม อา
แต่ไม่อยากให้เกิดสงครามเพราะว่าอีกเมืองนึงก็ใหญ่เหมือนกัน
อืม
ก็เลยเอาเป็นว่าท้าแข่ง แข่งสร้างวัด ให้เวลาหนึ่งคืนจนกว่าอ่าดาวดาวประกายพฤกษ์ใช่ไหมที่ขึ้นตอนเช้าอ่ะ
อืม
จะจะขึ้นก็คือให้หยุด
อืม
แล้วใครสร้างเสร็จหรือใครสร้างได้แบบคืบหน้ากว่าก็ชนะ ทีนี้ปรากฏว่าไม่ได้สร้างคนเดียวนะก็คือเอาคนมาด้วยทีนี้มันเป็นเหมือนเป็นเมืองของของพญาพานไงคนก็เยอะ
อืม อืม
ส่วนท้าวบารสเนี่ยอาจจะมากับ กับคน ไม่ไม่ได้เยอะมาก
อืม
ก็เลยโอ้
โกงว่างั้น
อ่าตอนแรกเหมือนเหมือนพญาพานจะโกงเพราะคนเยอะกว่า แบบมาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้ปรากฏว่าโอ้ก็สร้างไปได้แบบสักครึ่งหลังนะท้าวบารสก็เห็นโอ้ กูแพ้แน่ๆเลย
อืม
ก็เลยแอบไปจุดเทียนอยู่บนยอดไม้ ทางฝั่งพญาพานเห็นก็เลยคิดว่าโอ้โอ้ดาวประกายพฤกษ์ขึ้นแล้วก็เลยหยุด
อืม
ปรากฏว่าไม่ใช่มันประกายพฤกษ์ปลอม ส่วนท้าวบารสอ่ะก็สร้างต่อจนถึงเช้าอ่ะถึงรุ่งเช้า วัดที่ท้าวบารสสร้างเนี่ยก็เสร็จ
เดี๋ยว ๆ ๆ แหม เห็นเทียนอันเดียวนึกว่าดาว
เนี่ย
แล้วไอ้ฝั่งนู้นมันสร้างอะ
ไม่ได้ยิน
ไม่มืดเหรอ ไม่ได้ยิน
และจริงๆอ่ะ
ไม่มืดเหรอ?
จริงๆไอ้สองวัดเนี่ยเขาชื่อวัดลูกเขยกับวัดพ่อตา
อา แล้วมันห่างกันนิดเดียวนะที่เราไปอะ
ประมาณประมาณสองร้อยเมตรไม่เห็นกันเลย
มึงไม่เห็นกันจริง ๆ เหรอ?
ไอตอนแล้วไอตอนที่สร้างอ่ะไม่จุดพงจุดไฟกันเลย
เออ นั่นน่ะสิแต่เทียนมึงเห็นนะ
อ่ะก็งง
มึงเห็นเทียนเป็นดาวได้นะ
อ่ะเห็นเทียนเป็นดาวเอาเป็นว่าเอาเป็นเป็นอย่างนั้นแล้วกันเชื่อเขาหน่อย
อาๆๆ อือ ๆ
อันนี้ก็จะบอกเสริมนิดนึงไอ้ตำนานสร้างวัดแข่งกันสร้างปราสาทแข่งกันเนี่ยในภาคอีสานเนี่ยนะ
อือๆ ๆ ๆ
มีหลายที่มากเลยนะอย่างปราสาทพิมายกับปราสาทพนมวันก็มีตำนานประมาณนี้เหมือนกันเดี๋ยวก็ค่อย
เออ ๆ ๆ คลิปต่อไป
อ่ะอาจจะไม่รู้อาจจะ
เฮ้ย เพราะเดี๋ยวเราก็ไปเลย
ใช่มันจะเดี๋ยวมันจะมีที่เราไปพิมายกันก็อาจจะไปเล่าตอนนั้นหรือก็อาจจะไม่เล่าก็ช่างมัน
อ่า โอเคโอเค อ่าไม่เอา เอาอันนี้ก่อน
เอาอันนี้ก่อนปรากฏว่าพอเช้ามาปุ๊บท้าวบารสสร้างเสร็จ
เอา
แต่พญาพานสร้างไม่เสร็จพญาพานก็ต้องแพ้
อืม
ทีนี้ผู้แพ้ต้องโดนตัดหัว
โอ้
พญาพานก็โดนตัดหัวแต่ไม่ตาย
เพราะ
เพราะว่าเหมือนมีเวทมนต์พิเศษอะที่ฆ่าไม่ตาย
โอ้โห มันโกงตั้งแต่ต้นแล้วนี่หว่า
ก็โกง คือคือก็โกงมาโกงกลับ
อ่า โอเค
<laughs> ก็ก็ถึงขั้นเปิดสงครามกันเลยระหว่างสองเมืองทีนี้ก็เรื่องก็เหมือนตัดข้ามๆไปว่าสุดท้ายอ่ะเมืองของพญาพานแพ้
อืม
แล้วท้าวบารสเนี่ยก็ไปหาวิธีมาแบบ
อืม
อ่าลบล้างเวทมนต์เลยทำให้พญาพานน่ะตุยพอพญาพานตุยก็เลยพานางอุสากลับไปที่เมือง
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่านางอุสารู้ไหมว่าพ่อตัวเองตุยไปแล้ว
อืม
ก็ไปไปอยู่กับผัว
อืม
พอไปถึงก็ช็อกเด็ก
อ้าว
เพราะว่าเขามีเมียอยู่แล้วสองคนแล้วทีนี้ไอ้เมียเมียหนึ่งอ่ะ
อืม
เมียเมียเอกก็เหมือนจะไม่พอใจก็กลับไปฟ้องพ่อตัวเองก็เลยกลายเป็นสงครามระหว่างอีกสองเมืองท้าวบารสก็ต้องออกไปทำสงครามทิ้งนางอุสาให้อยู่ที่เมือง
อ้าวอีกแล้ว อ้าว
เมื่อกี้บอกว่ามีเมียสองคนใช่ไหมเมียรองเมียสองเนี่ย
นี่สอง อืม
ก็เลยอาศัยช่วงเวลานั้นอะเหมือนแกล้งอะ
อืมอืม
แกล้งแบบมึงเด็กใหม่อ่ะ
อ้าว
อ่านางอุสาก็เลย
รับน้องซะเลย
รับไม่ได้ก็เลยหนีกลับไปที่เมืองของตัวเองก็อย่างที่ถามไปตอนแรกว่าไม่รู้ว่าเขาทำสงครามกันจนยับไปหมดแล้วสรุปพอกลับไปถึงเมืองพานของพ่อตัวเองก็ปรากฏว่าทั้งเมืองย่อยยับเหลือแต่ซากผู้คนตายหมดเพราะสงครามนางอุสาก็เลยแบบเหมือนรับไม่ได้ก็เลยตรอมใจตายอยู่ตรงนั้นทีนี้ท้าวบารสพอทำสงครามเสร็จก็จะกลับมาหาเมียพอกลับมาที่เมืองเอ้านางอุสาหายไปไหนนางอุสาไม่อยู่ก็เลยออกไปตามหาอีกรอบจนมาเจอว่าตุยแล้ว
อืม อืม
พอเจอแบบนั้นท้าวบารสก็เลยแบบเหมือนโอ้โหทำใจรับไม่ได้ก็เลยร้องไห้จนสิ้นใจตามกันไปเป็นตำนานแบบโศกนาฏกรรมคล้ายๆโรมิโอแอนด์จูเลียตอะไรทำนองนั้นน่ะเนี่ยก็คือเรื่องทั้งหมดทีนี้พอเรามาย้อนดูตัวโบราณสถานภายในนั้นน่ะ
อืม อืม
เราก็จะเห็นว่าอ่ะเด่นสุดคือหอนางอุสา
อืม
แล้วก็จะมีอ่าอะไรนะ ถ้าจำไม่ผิดนะเขาจะมี
อืม
อ่าถ้ำพระฤาษี มีคอกม้าท้าวบารสหรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะมี
มีมีมีแม่จำได้อะไรนะวัด วัดลูกเขย
อ่ากับวัดพ่อตา
วัดพ่อตาอ่ะ
แล้วก็จะมีที่เป็นชื่อว่าหีบศพสามคนน่ะหีบศพนางอุสาหีบศพ
อ่ะใช่นางสาหีบศพ ท้าวบารส
ท้าวบารสแล้วก็หีบศพพ่อตา
เดี๋ยว
ก็คือสามคน
ตกลงเขาไปไปมาเขาตายใกล้กันน่ะเหรอ
นั่นน่ะสิ คือคือถ้าคือตามหลักแล้วเราไม่รู้ว่า
ฮะ
พญาพานเนี่ยตายที่ไหนเพราะบอกว่าตายในสงครามถูกไหม
ก็นั่นน่ะสิ
แต่ว่า นางอุสาเนี่ยต้องไปตายในเมืองเพราะว่ากลับไป
อืมไปตอมใจอยู่ที่เมือง
ตอมใจ อ่าส่วนท้าวบารสมาเจอก็เลย
อ่ะ
ตามกันไปแปลว่าต้องอยู่ในเมือง
อ่ะ ถูก
แล้วทำไมมาอยู่ใกล้ๆกับไอ้ตรงที่สร้างวัด
อ่าเนี่ยอ่าอยู่เวิ้งเดียวกันเลย
อ่า ประมาณนั้น แล้วก็ จะมีที่เขาเรียกว่าอะไรนะปลุกนางอุสา
เออ
หรือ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 คุ้มนางอุสาสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ
เออ
ก็ บอกว่าเป็นที่บรรจุอัฐิของนางอุสาซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครทำให้
ใครทำให้
อ่ะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำบ่อน้ำนางอุสาบอกว่าเป็นบ่อที่ใช้ตอนที่มาอยู่ที่นี่ ก็นั่นแหละโดยรวมแล้วก็บอกบอกเอาไว้ได้เลยว่า
อืม
ตำนานไม่ได้อ้างอิงจากเรื่องจริง
อืม
แค่เอาเหมือนกับ ฝั่งหนึ่งมีสถานที่ฝั่งหนึ่งมีตำนานก็เลยเอาสองเรื่องมา
ดูแล้วไม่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 แมสเลย
ผนวกกัน
เอาจริงนะ ฟังแล้วไม่แมสเลย
ก็
แต่เอาดีก็สนุกดีอะ
ก็เอาเป็นว่าถ้ามันมันอาจจะมีเวอร์ชั่นเต็มหรือเวอร์ชั่นดัดแปลงที่ทำได้ดีกว่านี้อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้พยายามจะเล่าแบบสรุปย่อๆให้เข้าใจง่าย
เออ เออ
แล้ว อี พี หน้าเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวจะคุยกันเรื่อง บ้านเชียงเพราะว่าจริงๆทริปที่เราไปอุดรเนี่ยเราก็ไปแวะบ้านเชียงกันด้วยแต่ว่าพอดีเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอแล้วเราก็ไม่ได้แบบขออนุญาตเขามาล่วงหน้าก็เลย
อืม อืม
แค่ถ่ายรูปมาแล้วก็เดินดูกันเฉยๆ
ใช่
ก็เลยจะเอามาทำเป็นพอดแคสต์แทนแล้วกัน เพราะว่าวันนั้นพออยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็ไม่อยากจะใช้เสียงเยอะเหมือนกัน
อืม
โอเคไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ครับ
ครับ
บาย